แล้วคำว่า กัน มือนั้น มันเหียทิมใส แล้วคนที่ว่าหลาย มือนี้หัวใจ เอาไผ มา ปน แทบบ่มีแห้งหายใจ ลาลอย ไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคน ที่เศร้า ฮัก กัน มนแคนมาเองเลยครับวันนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรี่เขาตาเที่ยง @นครพนม ผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ มาเจ้ยเจ้าเจรจาพร้อมเสียงนกเสียงกา นะครับ เหมือนเดิม อาจจะไม่ค่อยเป็นประจำเท่าไหร่ วันนี้น้าหนวดมาทำอะไรนี่ ก็ไม่ได้มาร้องเพลงเปล่าๆนะการร้องเพลงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ มันเป็นการ ทำให้ต้นหม่อนของเราเนี่ย อารมณ์ดีฮะหม่อนของเราเวลาเราร้องเพลงปุ๊บเนี่ย เสียงเพลงเนี่ยมันจะทำให้ สารเอนโดฟินเนี่ยมันหลั่งออกมา ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขนะครับ แล้วสารตัวนี้มันก็จะ กระจายไปทั่วต้นของหม่อนมัลเบอรี่ของเรา เวลาหม่อนติดผลแล้วเราไปกินมัลเบอรี่ซึ่งมีสาร เอนโดฟินอยู่ข้างในเนี่ยก็จะทำให้ ความสุขก็จะทวีคูณเลยนะครับ <laughs> เนี่ยวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาบอกกันก่อนนะครับ เรื่องของเรื่องคือ มีเพื่อนๆสอบถามมานะครับ หม่อนที่น้าหนวดขุดย้ายมันก่อนต้นใหญ่ๆเนี่ยใหญ่ยักษ์เนี่ย ต้น เท่าแขนน้าหนวด นะครับใหญ่มาก เพื่อนๆถามว่าอยากจะให้น้าหนวดอัปเดตหน่อยมันติดหรือยัง นะครับหลายๆคนก็เป็นห่วงน้าหนวดกลัวว่ามัน <laughs> ตายหมดแล้ว <laughs> ยังอยู่นะครับยังอยู่ เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มแตก กิ่งออกมานะฮะดูดิ แตกยอดออกมาเต็มไปหมดเลย ไอ้ตะกี้ด้านล่างเนี่ยน้าหนวดเด็ดออกนะครับ เราเด็ดออกด้านล่าง นะครับเพราะว่าเขาแตกมาจากนี่โคนต้นเลยนะ ตั้งแต่โคนต้นแตกออกมาเนี่ยเขียวๆใช่หมดเลยเนี่ยผมเด็ดออกที่ร่วงๆเนี่ย นะครับเพราะว่าเราอยากให้กิ่งของเขาเนี่ย สูงหน่อย ความสูงก็น้าหนวดไว้เนี่ยประมาณสูงประมาณ1 เมตรนะครับ ช่วงนี้ มีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือฝนทิ้งช่วงไปนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้ดินเนี่ยเริ่มแห้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ มาเสริมทับน้ำให้สักหน่อยหนึ่งปล่อยน้ำให้สักหน่อยหนึ่ง อันนี้ต้นนี้ต้นแรกต้นอื่นนะหนวดยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่นะครับยังอยู่ครบอยู่ครบทุกต้น นี่ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครขุดย้ายกันนะครับต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย มันเหนื่อย <laughs> ที่เขาไม่ค่อยขุดย้ายกันอ่ะเอาทำไมล่ะนุ่นมันเป็นยังไงทำไมเขาไม่ค่อยขุดย้ายกัน มันเหนื่อยครับมันเหนื่อย นะฮะถ้าเขาขุดเขาก็คงจะใช้พวก แมคโครเล็กนะฮะพวกรถแมคโครเนี่ย เอามาขุด นะครับมันจะง่ายกว่า แต่น้าหนวดมันอินดี้นะครับมัน ไม่เหมือนคนอื่น นะก็ขุดเองเลย ขุดหลุมเองขุด ต้นเองนี่ ประหยัดไปหลายบาทเติบเลยนี่ จ้างขุดเนี่ยโอ้หลายบาทนะฮะอันนี้ต้นที่สอง ต้นต่อไป อย่างว่านะครับเกิดมาเนี่ยฐานะก็ไม่ค่อย เหมือนชาวบ้านเขาทำอะไรมันก็ต้องประหยัด โทรไปคุยกับแม่แม่ก็ให้ประหยัดประหยัดนะ แม่ก็บอกว่าต้องประหยัดลูกเอ้ย เจ้ามันลูกหลายคนนะ <laughs> เอาเกี่ยวอะไรกันแม่ลูกหลายคน นอนไม่นิ่ง กลางค่ำกลางคืนน่ะ ออกลูกมันหลายวันนี้ <laughs> เดี๋ยวออกนะฮะ พวกนี้ออกเลยเด็ดออกเลยเนี่ย คือเราต้องการให้เขาขึ้นทรงข้างบนนะครับ เนี่ย ขึ้นทรงข้างบนพวกนี้จะเอาออกหมด ตาสวย ถ้าเราไม่เอาข้างล่างออกเนี่ย น้ำเลี้ยงจะส่งมาไม่ถึงข้างบนนะครับ มันต้องผ่านตาข้างล่างก่อนเพราะฉะนั้นตาด้านล่างเราจะเอาออก ต้นต่อไป แบบนี้เนี่ย มันจะให้ผลผลิตที่ เร็วมากครับ เพราะว่าต้นก็พร้อม อะไรก็พร้อมทุกอย่างเนี่ยนะครับ ระบบรากเขาวันก่อนนะหนวดก็ ใครๆก็เห็นนะวันก่อนนะถ้าใครที่ไม่เห็นนะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปที่ มันจะมีอยู่2คลิปก็คือคลิปตอนที่น้าหนวดขุดนะครับ ขุดต้นเนี้ย นะครับคลิปหนึ่ง และอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปที่ ผมปลูกวันนั้นก็มีน้องๆนะน้องจุ๋มกับน้องบอยก็มาด้วยนะฮะสวนมันบุรี ทางอำเภอโพนสวรรค์ นี่เห็นไหมฮะ เวลาเราทำเนี่ยเราค่อยๆทำนะครับอย่ารีบ หลายท่านถามว่าทำไมถึง ต้องขุดมาปลูกแบบนี้ เท้าความไปเมื่อ สมัยกรุงศรีอยุธยา เท้าไปไกลนะฮะ <laughs> คือ ผมให้ดูสภาพดินแถวนี้ก่อน เนี่ยนี่คือสภาพดินของแถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะปลูกอะไรให้มันขึ้นที่บริเวณนี้เนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ด้านบนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหินเป็นทรายเนี่ยที่นี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีธาตุอาหารอะไรนะ ดูดินเห็นไหมครับเนี่ยคือดินแบบนี้หมดเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นดินแบบนี้ถ้าเราเอาต้น เล็กมาปลูกเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้อง บำรุงกันเยอะหน่อย นะครับ คือพอดีมันบังเอิญตรงกับว่า เจ้าพวก ไวท์คิงพวกนี้ที่บ้านเนี่ยมันปลูกอยู่ในที่ร่มพอดี ผมก็เลย จัดการย้ายมาไว้ที่นี่ นะฮะ การบำรุงอะไรก็ไม่ต้องเยอะแยะมากมายนี่เดี๋ยวต่อไปสมมุติว่าถ้าวันไหนเราจะบำรุงเราก็เอา ขี้วัวขี้ไก่มาใส่ให้ ใส่ปุ๋ยสูตร 3-4 กำมือก็ได้แล้วนะครับ แล้วโอกาสที่มันจะมีปัญหาหรือว่ามันตายเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหา นะฮะคือพูดง่ายๆว่าเราลัดขั้นตอนนิดนึง การเอาหม่อนต้นใหญ่มาปลูกก็คือ ล่นระยะเวลาการปลูกได้เยอะนะครับ ลิดต่อ พวกนี้อยู่ที่บ้านไม่ค่อยติดผลนะติดก็น้อยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่ร่มนะครับ เรื่องการปลูกหม่อนในที่ร่มเนี่ยอันนี้คือนะครับผม ได้แจ้งเพื่อนๆไปหลายท่านนะครับมีหลายท่านสอบถามมาว่าปลูกหม่อนในที่ร่มเนี่ยมันจะติดผลหรือเปล่า นะครับ วันก่อนมีท่านหนึ่งบอกว่า หม่อนของเขาเนี่ยที่จะปลูกเนี่ยก็ อันนี้ออกเลยนะเยอะๆด้านบนเห็นไหม ด้านล่างเนี่ยเยอะ แต่ว่าด้านบนเนี่ย ออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องเอาด้านล่างออกสกัดด้านล่างซะก่อน จริงๆแล้วเอาไปผัดอร่อยนะแต่ว่านี่มัน ฝนตีฝุ่นขึ้นมานะครับมันก็เลย โดนทราย ถึงไหนเมื่อกี้ผมพูดเรื่อง แดดนะครับ คือหม่อนเนี่ยถ้าโดนแดดน้อยๆนะครับ โอกาสที่เขาจะติดผลเนี่ยมันก็จะน้อยตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหม่อนโดนแดดวันหนึ่งประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงแบบนี้ผมยังไม่อยากจะแนะนำให้ปลูกนะครับ นะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยให้ผลผลิต ถึงให้ก็ จะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกหม่อนก็คือ ให้ได้ผลดีที่สุดก็คือปลูกในที่เละที่โล่ง โล่งแจ้ง นะครับ ปลูกในที่โล่งแจ้งยิ่งได้แดด 100% เนี่ยยิ่ง ดีนะครับ แดดคือปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ หม่อนดกนะครับ นี่ เรียบร้อย เฮ้ย ตัวไรตัวไรตัวไรหนัง เฮ้ย ลางๆมองไม่ค่อยเห็น <laughs> โอ้นึกว่าใครฟริงอ๋อไม่ใช่เฮ้ยนี่คน <laughs> อ๋อสวัสดีครับน้องนักศึกษาสวัสดีครับ โอเคนะครับ ตกใจหมดมานั่งเรายิ่ง อยู่กลางป่ากลางไร่ <laughs> น่ารักนะตามน้าหนวดขนาดเลยนั่นนะ เนี่ยนะครับ ในวันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูเฉยๆแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเรื่องของแดดนะสำคัญ นะครับแดดน้ำปุ๋ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือสายพันธุ์ นะครับก็หลังจากนั้นก็คือปลูกได้หม่อนคนปลูกยังไม่เยอะนะครับ สายพันธุ์ดีๆท่านที่ปลูกอยู่ก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการที่จะทำเอาที่เราชอบก่อนเราชอบ ทานหม่อนแบบไหนแล้วก็ ไปให้ตรงประเด็นไปเลย นะครับ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10 มือคำไม่เท่าเอามือไปขยำเอง <laughs> ทำเองเท่านั้นถึงจะรู้นะครับ แต่ว่านะฮะถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจที่น้าหนวดพอจะทราบหรือว่าพอจะมีความรู้ น้าหนวดก็จะมาแนะนำให้เพื่อนแบบเนี้ยเรื่อยๆ ทีนี้มาดูด้านนี้ อันนี้มันก่อนที่เรา แต่งกิ่งไปนะตอนนี้กิ่งเริ่มแตกหมดแล้ว เดี๋ยวเรา ว่างก่อนเราจะมาเด็ดยอดนะครับเนี่ยเด็ดยอดแบบเนี้ย เนี่ยเขาเริ่มแตกกิ่ง เนี่ยนะครับ ก็พอแตกกิ่งของใหม่ทรงของเขาก็จะสวย แม่ดูดีกว่าอันนี้ไว้ทำคลิปใหม่ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าไม่มีอะไรมาถ่ายให้ดู นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาดูกันนะฮะแล้วเราจะมา เด็ดยอดด้วยอะไรด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้มาอัปเดตอันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ จะได้ หายคิดถึงกัน มีความสุขมากมายช่วงนี้ บ้านเราก็ โรคภัยไข้เจ็บก็ นะครับคนติดเชื้อก็เริ่มเป็นศูนย์น้อยลงแล้วนะครับยังไม่ค่อยมีส่วนมากก็มาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หวังว่าแฟนรายการของตำรวจทุกท่านก็คงจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะไม่ใช่เฉพาะโควิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นก็ นะครับขออย่าให้มาเบียดเบียนอย่าให้มา มาเป็นกับแฟนรายการของน้าหนวด นะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพร่างกายกัน ฮะเอาก่อนจากกันวันนี้ ฝากช่องพี่สาวที่น่ารักของน้าหนวดนะครับพี่ต้อม นะครับ ชื่อช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแปลน นะครับ ก็เข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปดูแลได้เลย นะฮะเรื่องของการปลูกผักเรื่องของการทำจุลินทรีย์ ธาตุอาหารต่างๆใครที่ปลูกผักอยู่บ้าน นะครับดูได้เลยช่องพี่ต้อม มีทั้งสาระ และความบันเทิง ได้ยิ้มได้หัวนะฮะมีความสุขมากๆนะครับพี่ต้อมนะ ขอบคุณพี่ต้อมด้วย นะครับ วันนี้น้าหนวดคงจะได้ล่ำลาอันนี้ก็ปล่อยน้ำมาให้แล้วตะกี้ดีจังเลย ให้น้ำมาสักหน่อยนะครับ ชายอิสระครับ เป็นไงชายอิสระ <laughs> เอาล่ะวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ